เดี๋ยวรอยายก่อน ไปส่วนชีไปทิ้งขยะด้วย เดินมา นี่นี่ถังขยะอยู่นี่นี่ เห็นป่ะเห็นถังขยะป่ะ
ไม่เดินไปนู่นนะไม่ได้ไปไกล
กลับไปทิ้งไกลเปล่าหน้าบ้านไหมหน้าหมู่บ้านไหม
นู่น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 ไป
ไปป่ะ
นู่นถังขยะนู่น
โอเคออกกำลังกายไป
มาให้มาคุณยายนะคะ นู่นเห็นถังขยะเปล่า
เพิ่งตื่นนะ ยายที่ยายเดินไกลก็เหนื่อยนะ นะ ร้อนเดินในร่มนู่น ร้อนไปเดินในร่มนู่นอึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้โห อากาศดีเหมาะกับการเดินไปทิ้งขยะนะ อืมอืม ตื่นหรือยังอะดูหน้า ตื่นยัง ดูหน้าตื่นยังยังไม่ตื่นนี่นะ ไป มาเร็วเอามาทิ้งมา
นี่
โอ้ เก่งจังเลย
ชอ
ขอบคุณครับ
โอ้
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
โอ้ยายเก่ง
เอ้ย
ไปเอาให้ไฟก่อนให้ไฟก่อนให้ไฟก่อน
นะ <laughs> อ่ะกลับกันดีกว่า เอาเก๋ด้วย เออ <laughs> รอด้วย